ไทยสร้างไทยครับ
อืม
ซึ่ง วันนี้เนี่ยพรรคไทยสร้างไทยก็รู้สึกว่าได้แถลงข่าวที่พรรคเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็บอกถึงประเด็นเรื่องจุดยืน5ข้อของพรรคไทยสร้างไทยอยากให้คุณผู้ชมแชร์นะฮะเพราะว่ามันมีประเด็นของพรรคไทยสร้างไทยอ่ะคุณผู้ชมที่ว่าด้วยเรื่องการค้านการแก้ม112อ่ะ
อืม อืม
ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรน่าเอาไปทิ่มหน้าไอ้พวกชอบหาข้ออ้างประเด็นเรื่อง112อ่ะแถลงการของพรรคไทยสร้างไทยแล้วคุณผู้ชมติดตามมาผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รู้ท่าทีของพรรคไทยสร้างไทยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะสัมภาษณ์คุณสิทธาเองไม่ว่าจะสัมภาษณ์พี่หน่อยเองก็ตามเนี่ยเขามั่นคงมากๆในการจะจับมือ8พรรคไปพร้อมกัน เขามั่นคงมากๆเลย
อืม
แล้วเขาก็มีประเด็นของตัวเขาเองว่าเขาค้านการแก้ไขม112อ่ะแต่เขาก็ยังอยู่ใน8พรรคร่วมอ่ะ
อืม
แล้วก็จับมือกันเดินหน้าตั้งรัฐบาลจากประชาธิปไตยกันต่อไปอ่ะ
อืมกลัวอะไรนักหนาทำอย่างกับยื่นญัตติไปแล้วจะโหวตผ่านก็เราก็รู้ๆกัน
และประเด็นนี้ก็ยิ่งเป็นประเด็นการย้ำชัดว่าคุณไม่มีข้ออ้างในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยส่วนประเด็นการจะแก้ไขม112เป็นประเด็นของพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ในแง่ของการร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยมัน112เป็นข้ออ้างอะ
อืม
112เป็นข้ออ้าง